4 สไตล์ องค์กรแบบไหนโดนใจคนทำงานรุ่นใหม่ 1. องค์กรที่มีความยืดหยุ่นเรื่องเวลา สถานที่แต่ไม่ละเลยประสิทธิภาพ หากผู้ประกอบการสามารถจัดการให้องค์กรของตนมีความยืดหยุ่นด้านเวลา และสถานที่สำหรับใช้ในการทำงานได้ ก็จะกลายเป็นหนึ่งในจุดเด่นสำคัญที่จะช่วยดึงดูดให้พวกเขาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ 2. องค์กรที่ให้ผลตอบแทนเหมาะสม มีสวัสดิการโดนใจ นอกจากเรื่องผลตอบแทนที่ควรจะเหมาะสมกับหน้าที่ที่รับผิดชอบแล้ว ก็คือสภาพแวดล้อมและสวัสดิการ และสามารถปรับเปลี่ยนให้ยืดหยุ่นได้ตามความต้องการของคนทำงานจริง ๆ 3. องค์กรที่ท้าทายมอบโอกาสให้เรียนรู้และเติบโตอย่างไร้ข้อจำกัด ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่ง นั่นก็คือพวกเขาเล็งเห็นแล้วว่าองค์กรแห่งนี้จะมีเส้นทางให้พวกเขาสามารถพัฒนาตนเองในสายอาชีพ 4. องค์กรที่มีเสน่ห์ได้ทำงานที่สร้างคุณค่าให้กับผู้คน ซึ่งแน่นอนว่าบริษัทยุคใหม่นี้ ต่างก็มีชื่อเสียงในแง่ของการสร้างปรากฏการณ์ทางสังคม และได้กลายเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการใช้ชีวิต สนใจติดต่อได้ที่